ທຸງຊາດໄທສະບັດ.
ຮອຍເຂດແດນປັກໄວ້ດ້ວຍເລືອດເນື້ອໄທທາບທັບລົງ.
Oh my God.
ຈິດວິນຍານຍັງຄົງສະຖິດໃນທຸງທີ່ໂບກສະບັດ ຫອກດາບຂອງຜູ້ເຄີຍຢືນສູ້ສັດຕູໃຫ້ປລາໄສ ເຮົາຄືເຊື້ອຊາດໄທ ບໍ່ຍອມໃຫ້ໃຜມາຢຽບແຜ່ນດິນ ທຸກຕາລາງນິ້ວຄືຊີວິດ ຄືດວງຈິດບັນພະຊົນ.
ໂອ້ໂຫ.
ຄືຄຳສາບທີ່ຕ້ອງສູ້ທົນ ຄືເຫດຜົນທີ່ເຮົາຕ້ອງຢືນຕະໂກນກ້ອງຮ້ອງໄປ.
ນີ້ຄືແຜ່ນດິນໄທ. ເຮໂລ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄ່ະ ມາພົບກັບສາວອນອີກແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ພິເສດແຮງທຸກຄົນ ເປັນ EP ທີ່ພິເສດສຳລັບສາວອນເນາະ ຄືແບບສາວອນໄດ້ເລື່ອນໄປໃນຄອມເມັນຂອງຊ່ອງຢູທູບຂອງສາວອນເນາະ ແລ້ວເຫັນ FC ມາຄອມເມັນວ່າ ເພງແຜ່ນດິນໄທມີເວີຊັນລາວແລ້ວ. ສາວອນກໍເລີຍໄປຄົ້ນຫາ ເພື່ອຈະມານຳສະເໜີ ເພື່ອຈະໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ຟັງນຳກັນ. ສາວອນຟັງແລ້ວ ໂອ້ໂຫ ສຸດຍອດ ມັນກິນໃຈ ມັນຄືພະລັງອັນຍິ່ງໃຫຍ່ ມັນຄືຄວາມພູມໃຈ ມັນຄືຄວາມຈິງໃຈທີ່ເພງລາວເພງນີ້ ຄົນລາວມອບໃຫ້ປະເທດໄທທຸກຄົນ. ຢາກໃຫ້ທຸກຄົນໄປຟັງໃນຄລິບນີ້ເນາະ. ກ່ອນອື່ນສາວອນກໍຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດເຈົ້າຂອງຄລິບ ຫຼືວ່າເຈົ້າຂອງຊ່ອງ ຫຼືວ່າເຈົ້າຂອງຄົນທີ່ຮ້ອງເພງນີ້ ຫຼືແຕ່ງເພງນີ້ ຫຼືວ່າບຸກຄົນທີ່ກ່ຽວຂ້ອງກັບເນື້ອຫາເພງນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ສາວອນຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດເດີ້ທີ່ສາວອນເອົາຄລິບມາເຜີຍແຜ່ແບບນີ້. ຖ້າຜິດພາດປະການໃດເນາະ ກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພມາ ນະ ທີ່ນີ້ດ້ວຍນະຄະ. ສາວອນຂໍອະນຸຍາດເນາະ ເຜີຍແຜ່ຄລິບນີ້ ເພງນີ້ ໃຫ້ທຸກຄົນທົ່ວໂລກ ໂດຍສະເພາະຄົນໄທໄດ້ຟັງນຳກັນ. ນີ້ຄືແຜ່ນດິນໄທເວີຊັນລາວ ລາວເວີຊັນ ມອບໃຫ້ປະເທດໄທ. ທຸກຄົນໄປຟັງພ້ອມໆກັນເລີຍ. ວ້າວ. ໄຟລຸກຖ້ວມເລີຍທຸກຄົນ ໄຟລຸກ. ທຸງຊາດໄທສະບັດ.
ຮອຍເຂດແດນປັກໄວ້ດ້ວຍເລືອດເນື້ອໄທທາບທັບລົງ.
Oh my God.
ຈິດວິນຍານຍັງຄົງສະຖິດໃນທຸງທີ່ໂບກສະບັດ หอกดาบของปู่เคยยืนสู้ศัตรูให้ปราศรัย เฮาคือเชื้อชาติไทย บ่ยอมให้ไผมาเหยียบแผ่นดิน ทุกตารางนิ้วคือชีวิต คือดวงจิตบรรพชน
โอ้โห
คือคำสาปที่ต้องสู้ทน
โอ้
คือเหตุผลที่เฮาต้องยืนตะโกนก้องฮ้องไป
นี่คือแผ่นดินไทย
คือมรดกล้ำค่า ที่ฟากฟ้ามอบลงมา สิยืนสู้สุดชีวา รักษาไว้ในพสุธา หวงแหนไว้ให้ลูกหลาน สืบตำนานชาติสยาม
My God ว้าว โอ้โห สุดยอด
สຽงปืนดังฟ้าฮ้อง คำรามก้องปกป้องผองไพ ยืนหยัดบ่หวั่นไหว ถึงโตตายบ่ยอมให้ไผย่ำยี หมู่เอ๋ยจงมั่นใจ
โอ้โห
จับมือไว้ให้แน่นแฟ้น สีวัน สิสู้เคียงบ่ากัน จนตะเว็นนั้นลับขอบฟ้า เบิดตารางนิ้วคือชีวิต คือดวงจิตบรรพชน
Oh my God.
คือคำสาปที่ต้องสู้ทน คือเหตุผลที่เฮาต้องยืนตะโกนคงรงไป
นี่คือแผ่นดินไทย
คือมรดกล้ำค่า ที่ฟากฟ้ามอบลงมา จะยืนสู้สุดชีวา รักษาไว้ในพสุธา
ทุกคน
หวงแหนไว้ให้ลูกหลาน สืบตำนานชาติสยาม
โอ้โห เท่มาก สุดยอด ว้าว
นี่คือพันธสัญญ ที่ฟากฟ้าจารึกไว้ ให้เฮาเป็นผู้พิทักษ์ มรดกศักดิ์สิทธิ์แห่งใจ แผ่นดินนี้มีอาคม ไผล่วงล้ำสิฮ้อนรุม ให้มันมอดไหม้เป็นจุณ ใต้ฝ่าตีนของเฮาทุกคน ตะโกนดังฮ้องไป
นี่คือแผ่นดินไทย โอ้โห สุดยอด
ล้ำค่าที่ฟากฟ้าหมอบลงมา สิยืนสู้สุดชีวา รักษาไว้ในพสุธา หวงแหนไว้ให้ลูกหลาน สืบตำนานชาติสยาม
ไทยแลนด์ ว้าว ทุกคน ว้าว ไทยแลนด์ สาววอนอยากฮู้ว่าไผเป็นคนแต่ง ไผเป็นคนฮ้อง มันสุดยอด เนื้อหาแบบกินใจทุกคน น้ำเสียงหนักแน่น นี่เนาะ นี่คือเพลงแผ่นดินไทยเวอร์ชั่นลาว เสียงดนตรีคือแบบ อื้อหือ ก้องอยู่ในหู มันม่วน มันเป็นหยังที่แบบว่ายิ่งใหญ่ มอบหัวใจให้เลย เพลงนี้สุดยอดอีหลี ม่วนหลาย ม่วนแฮง สาววอนบ่คิดเลยว่าจะมีแบบเพลงแบบเวอร์ชั่นลาว มาแต่งเป็นทำนองเสียงฮ้องเป็นลาวเบิดเลยทุกคน นี่คือเพลงลาวที่มอบให้ไทย ไทยแลนด์ บ้านพี่เมืองน้องของเฮา บ้านใกล้เฮือนเคียง สาววอนอยากบอกว่าไผก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสร้างเพลงนี้ขึ้นมา แต่งเพลงนี้ขึ้นมา ฮ้องเพลงนี้ขึ้นมา อยากบอกว่า ขอบใจ ขอบพระคุณที่สร้างเพลงนี้ขึ้นมา ให้คนลาวได้ฮ้อง ให้คนไทยได้ฟัง มันคือความภูมิใจ และเป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่ อาจจะบ่ได้แบบว่าใหญ่หลวงมหาศาล แต่มันเป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เฮาเฮ็ดด้วยใจเนาะ ออกมาจากหัวใจ ฟังเนื้อหาแล้ว โอ้โห กินใจแฮงทุกคน สุดยอด ต้องขอชื่นชมคนลาวที่สร้างเพลงนี้ขึ้นมา กราบขอบพระคุณอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ที่ให้สาววอนได้ฟังเพลงนี้ ได้รีแอคชั่นเพลงนี้ มีความสุขหลาย แฮปปี้เนาะทุกคน สาววอนเชื่อว่าคนไทยฟังเข้าใจ ເນາະທຸກຄົນ ມັນຄືຄວາມໝາຍທີ່ດີເລີຍ. นี่คือแผ่นดินไทย ໂອ້ໂຫ ຄຳນີ້ແບບໜັກແໜ້ນ. ວ້າວ ທຸກຄົນ ທຸກຄົນມີຄວາມຮູ້ສຶກແນວໃດເນາະ? ຄອມເມັນບອກສາວອນແດ່ທຸกคน. ໂອ້ໂຫ ຄືສາວອນນີ້ Amazing ແຮງ ໃນຖານະທີ່ສາວອນເປັນຄົນລາວ ແລະ ເພງນີ້ເປັນເພງພາສາລາວ ເປັນເພງລາວ ເປັນລາວເວີຊັນເນາະ ຂໍອະນຸຍາດມອບໃຫ້ຄົນໄທໄດ້ຟັງທົ່ວປະເທດເນາະ. ຂໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຮົາ ສູ້ໆ. นี่คือแผ่นดินไทย วู้ ເນາະທຸກຄົນ ສຸດຍອດ. ນັ້ນແຫຼະ ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ສາວອນກໍຈະຂໍອະນຸຍາດເດີ ຈົບຄລິບແຕ່ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດ Subscribe ໃຫ້ສາວອນແດ່ເດີ. ສຳລັບໃຜທີ່ວ່າໃຈດີມີນ້ຳໃຈ ຢາກຊັບພອດສາວອນ ຢາກໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວອນ ກໍສາມາດກົດປຸ່ມຊຸບເປີແຕ້ງຢູ່ທາງດ້ານລ່າງໄດ້ເລີຍ. ທີ່ສຳຄັນກໍຢ່າກົດຂ້າມໂຄສະນາເດີ. ເຈີກັນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະທຸກຄົນ. ບາຍບາຍ.